ผู้พิพากษาโพสต์ลอยๆถึงกับงงเป็นทนายผู้เสียหายหรือทนายจำเลยกันแน่ความเคลื่อนไหวล่าสุดของอดีตผู้พิพากษาวัยเกษียณนายชนบทสุภศรีเกี่ยวกับคดีของแตงโมได้โพสต์ผ่านเพจกฎหมายชนบทเป็นการโพสต์ลอยๆด้วยข้อความว่างงเป็นทนายผู้เสียหายหรือทนายจำเลยกันแน่ทำเอาชาวเน็ตแห่กดไลค์เป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังได้แสดงความคิดเห็นในแง่มุมส่วนตัวเกี่ยวกับคดีแตงโมด้วยความเคารพความคิดเห็นส่วนตัวถ้าตำรวจตั้งข้อหาคนบนเรือทั้งห้าคนว่าร่วมกันฆ่าผู้อื่นตามปอมาตราสองแปดแปด แปดสามผมรับรองผึ้งแตกรังแน่หากพยานหลักฐานไปไม่ถึงโดยเฉพาะที่บอกว่า หนึ่ง แรงจูงใจในการฆ่าไม่มี สอง อาวุธที่ใช้ฆ่าไม่มี สาม คราบเลือดไม่มีแล้ว สี่ บาดแผล ยี่สิบสอง จุดได้มาอย่างไร ห้า น้องแตงโมกำทรายไว้ในมือทำไม หก ในปอดน้องแตงโมมีทรายเข้าไปอยู่ได้อย่างไรเอาแค่นี้ก่อนไม่ใช่เรื่องมโนหรือจินตนาการนะครับและไม่ต้องการให้คดีเกิดความสับสนแต่อย่างใดเพราะทุกอย่างอยู่ในหลักการของการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานของศาลหากคดีนี้ได้มีการสืบพยานโจทก์และพยานจำเลยโดยเปิดโอกาสให้ท่านอัยการได้ถามค้านพยานบุคคลทั้งห้าคนบนเรือผมว่าพยานจำเลยแตกแน่ต่อให้เตรียมกันมาเป็นอย่างดีก็ให้มีการพิสูจน์กันในชั้นศาลให้รู้ดำรู้แดงไปเลยว่าคดีนี้ข้อเท็จจริงเป็นอุบัติเหตุหรือประมาทหรือเจตนาจะได้ไม่มีข้อครหาแต่หากตั้งข้อหาว่าเป็นการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายคุณทนายผู้ชาญฉลาดย่อมทราบดีอยู่แล้วว่าจะต้องทำวิธีไหนที่จะทำให้คดีนี้ไม่ต้องมีการสืบพยานโจทก์และจำเลยและคดีจบลงอย่างรวดเร็วแต่ตราบาปตกแก่น้องแตงโมแต่ผู้เดียวหากไม่ผิดจะไปปรึกษาทนายทำไมทำไมไม่อยู่ช่วยแตงโมคุณบุ๋มถามคนตอบถึงกลับไปไม่เป็นเอาแค่นี้ก่อนตอนนี้ผมกำลังกล่อมให้ลูกศิษย์ของผมไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยพร้อมกับทนายผู้เสียหายจะเอาไหมครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ